ของพระเจ้าสดุดีบทที่เจ็ดสิบห้าใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้รับความยุติธรรม ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางเอเมน เราอ่านพระธรรมของพระเจ้าวันละบทนะครับอ่านไปเรื่อยๆพี่น้องค่อยๆอ่านค่อยๆคิดแล้วก็ใคร่ครวญไปทำตาม ไม่นานก็จะจบเล่ม และไม่นานเราก็จะพบว่าชีวิตเปลี่ยน ชีวิตไม่เหมือนเดิมมุมมองความคิดแล้วก็วิถีชีวิตจะไม่เหมือนเดิมจะดีขึ้นจะดีขึ้นจะมีพลังแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เข้าใช้ชีวิตใช้ชีวิตเป็นไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรเราก็จะมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีในทุกสถานการณ์เราจะไม่กลัวเราจะไม่วิตกกังวลเราจะไม่หวั่นไหว เอเมน เราอ่านด้วยกันนะครับพระธรรมของพระเจ้าสดุดีบทที่เจ็ดสิบห้า ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระนามของพระองค์ อยู่ใกล้ พวกเขา เล่าถึงการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าถึงเวลาซึ่งเราได้กำหนดไว้ เราจะพิพากษา ด้วยความเที่ยงธรรม เมื่อแผ่นดินโลกโคลงเคลงพร้อมทั้งชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนั้นผู้ที่รักษาบรรดาเสาหานของมันให้มันอยู่คือเราเอง เสลาเสลาก็เป็นคำศัพท์ทาง ดนตรีนะไม่มีความหมายที่ชัดเจน ข้อที่สี่นะครับเราพูดกับคนโอ้อวดว่าอย่าโอ้อวด และกับคนอธรรมว่าอย่ายกเขา ของเจ้าขึ้น เขาของเจ้าก็คือเขาที่เป็นเป็นความย่อหยิ่งเนาะ เป็นกำลังหรืออำนาจหรือเป็นอาวุธหรืออะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่ห้าอย่ายกเขาของเจ้าขึ้นให้สูงหรือพูดจาอย่างยโส เพราะการยกขึ้นสูงนั้นไม่ได้มาจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกและไม่ใช่มาจากถิ่นทุรกันดาร แต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทรงให้คนหนึ่งลงและทรงยกอีกคนหนึ่งขึ้น เพราะในพระหัตถ์ของพระยาเวห์มีจอกใบหนึ่ง มีเหล้าองุ่นเป็น ฟอง ผสมไว้ดี พระองค์ทรงเทจากจอกนั้น และคนอธรรมทั้งสิ้นของแผ่นดินโลก จะดื่มหมด ทั้งตะกอนแน่ทีเดียว แต่ข้าพเจ้าจะเป่าร้องเป็นนิจ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าตรัสว่าเราจะตัดเขาทุกเขาออก ขออภัย เราจะตัดเขาทุกเขาของคนอธรรมออก แต่บรรดาเขาของผู้ชอบธรรมจะถูกยกขึ้น เอเมน ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้า สิบ ข้อนะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบห้า ได้พูดถึง การอัศจรรย์ ได้พูดถึง การขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรง ทำการอัศจรรย์เกิดขึ้นท่ามกลาง คนของพระองค์ประชากรของพระองค์ ผู้อธิษฐาน นะบทประพันธ์บทนี้ก็มาจาก อาสาฟนะเป็นหัวหน้าของ นักคณะนักร้องใน พระวิหาร คำอธิษฐานตรงนี้บอกว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระนามของพระองค์ อยู่ใกล้พวกเขาเล่าถึงการอัศจรรย์ต่างๆพี่น้อง เราได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าไหม หลายครั้งเมื่อเราพูดถึงการอัศจรรย์หลายๆคนก็จะพูดถึงโอ้ต้องมีการหายโรคจะต้องมีการขับผีวิญญาณชั่วออกไปต่อหน้าต่อตามีคนใบ้ที่พูดได้มีคนกาเพกขากระเหยกคนเดินไม่ได้เดินได้ต่อหน้าต่อตา นะคนที่ตายแล้วเป็นขึ้นต่อหน้าต่อตาเราจะคิดถึงสิ่งเหล่านั้นแต่พี่น้องครับ การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนได้รับในชีวิตของเราคือความรอด คนคนหนึ่งที่ อยู่ในอำนาจของบาป อยู่ในการควบคุมของโลกใบนี้ของเนื้อหนังของสิ่งชั่วร้าย และทิศเป้าหมายปลายทางของคนคนนี้ก็คือ วันสุดท้ายจะต้องถูกพิพากษาจะต้องถูก ทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวแต่ว่าหนึ่งเมื่อมีข่าวดีของพระเยซูมาว่าพระองค์มาเพื่อที่จะไถ่โทษเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์จ่ายที่กางเขนพระองค์ตายแทนเขาตายไถ่บาป คือโทษที่จะต้องรับโทษหรือจะต้องถูกพิพากษาพระเยซูรับหมดแล้วที่กางเขนเพียงแค่เขาเชื่อว่าบาปของเขาหลุดพ้นแล้วโดยการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์เขาก็ได้รับการไถ่โทษบาปทั้งหมด เพียงแค่เชื่อก็ได้รับอภัยโทษพี่น้องเราทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็ได้รับการยกบาปทั้งสิ้นแล้วและเราก็ไม่ต้องไปถูกพิพากษาในบึงไฟนรกในวันสุดท้ายที่เราจากโลกใบนี้นี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของพวกเราเอเมนนะครับ เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าเพราะการไถ่โทษบาปของเราการอัศจรรย์นี้คืออัศจรรย์ที่ไม่มีการอัศจรรย์ไหนที่ ยิ่งใหญ่เท่านี้ เอเมน นี่คือความรักของพระเจ้านี่คือการ ได้รับการอภัยชีวิตที่มีเสรีภาพมีอิสรภาพเราไม่ต้องไปทนทุกข์หรือไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าเอ๊ะ ไอ้ที่เราปฏิบัติเรายึดถือมาศาสนาของเราเนี่ยบั้นปลายสุดท้ายแล้วมันจะช่วยเราหลุดพ้นจริงๆไหมแล้วบุญของเราที่เราทำเนี่ยเราจะได้รับผลบุญจริงๆแบบนั้นไหมแล้วไอ้เราก็ ไม่อยากจะทำบาปไม่อยากจะ พูด ไม่ดีแต่ บางครั้งบางทีเราไม่ได้ตั้งใจเราก็ไปทำผิดทำบาปเออแล้วทีนี้ตกลงไอ้บาปกับบุญที่เราทำเนี่ยสรุปแล้วมันจะยังไง เราไม่ต้องไปวิตกกังวลแล้วก็ไปทุกข์ใจเรื่องนี้เพราะว่าเราได้รับความรอดแล้วและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็นำเราดำเนินในชีวิตใหม่ เราก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงำของบาปแล้วก็สิ่งชั่วร้ายต่อไป แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเมื่อเราพลั้งเผลอที่ไปทำผิดทำบาปหรือทำไม่ดีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเตือนเราให้กลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าและพระองค์ก็เสริมกำลังเราให้มีชัยชนะเหนือบาปเหนือสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่โจมตีเราในแต่ละวันเอเมนนะครับพี่น้องนั่นคือการอัศจรรย์นั่นคือ ชีวิตที่อยู่ในการอารักขาพิทักษ์ดูแลของพระองค์ผู้อธิษฐานในพระธรรมของพระเจ้าสดุดีบทที่เจ็ดสิบห้าบอกว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ เนื่องด้วยการอัศจรรย์พวกเขาเล่าถึงการอัศจรรย์ ของพระองค์พี่น้องทุกคนที่ได้พบชีวิตใหม่ได้มีชีวิตที่ต่างจากเดิมโอ้โหมันคือ สันติสุขมันคือความชื่นชมยินดีผมไปไหนหลายที่หลายแห่งแล้วก็พูดคุยแล้วก็เล่าในเรื่องนี้ว่าแต่เดิมเนี่ยเอ๊ะเราก็ แต่เดิมเนี่ย ผู้คนก็มีความสุขกับการกินดื่มการทำตามอำเภอใจการทำตามเนื้อหนังอยากจะกินก็กินอยากจะดื่มก็ดื่มอยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่วันหนึ่งเมื่อมารู้จักกับพระเยซูเชื่อในพระเยซู สิ่งเหล่านั้นมันไม่มีอยู่ในชีวิตอีกต่อไปแล้วมันไม่มีความสุขที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะมันรู้สึกสะอิดสะเอียนมันรู้สึกเป็นอะไรที่เราถูกแยกออกไป แล้วพวกเขาก็บอกว่า ไม่อยากจะกลับไปแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าในพระเยซูมันคือความสุขมันคือความชื่นชมยินดีมันคือวิถีชีวิตใหม่ แต่เดิมไม่เคยเห็นไม่เคยพบพี่น้องครับเราอยากจะเห็นผู้คนรอบข้างได้พบกับการอัศจรรย์แบบนี้เอเมนไหมครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าได้กล่าวต่อไปพระเจ้าตรัสว่าถึงเวลาที่เรา ได้กำหนดไว้เราจะพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรม พี่น้องการใช้ชีวิตที่ได้รับความยุติธรรมก็คืออยู่ในความเชื่อนี่แหละอยู่ในความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เพราะว่าความชอบธรรมของเราไม่มีการกระทำของเราไม่เพียงพอ แต่พระเยซูคริสต์ทำเพียงพอแล้วที่ไม่เห็นเราเชื่อในพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ก็ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา แล้ววันหนึ่งเมื่อถึงเวลากำหนดถึงเวลาซึ่งเราได้กำหนดพระเจ้ามีเวลากำหนดให้กับโลกใบนี้ให้กับแต่ละคนและพระองค์จะพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรมในวันสุดท้าย และ การที่เราได้ข่าวประเสริฐได้รับความรอดพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ ให้กับเราให้โอกาสกับเราให้เวลากับเราและในเวลานี้พระเจ้า ให้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้พี่น้องเราเห็นเราดูในต่างประเทศนะคือประเทศเราก็คือน้ำท่วมนะ เชียงใหม่ไม่เคยท่วมมาเป็นร้อยๆปีแต่ปีนี้ท่วมหนักเลย แล้วก็ แผ่นดินสไลด์ในพื้นที่ต่างๆภูเขาโอ้โหสไลด์ลงมา นี่คือในประเทศของแต่ต่างประเทศนั้นรุนแรงมากเราเห็นในคลิปในข่าวโอ้โหพี่น้องครับตลาดชุมชน น้ำพาไปไม่มีเหลือเลยแล้วก็บ้านเรือนเนี่ยไหลลงสู่ทะเลต่อหน้าต่อตาเมืองทั้งเมืองหายไปในพริบตาพี่น้องมันเกิดขึ้นแต่ถึงอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาในเร็วๆนี้ นี่คือกำหนดเวลาที่พระเจ้าเตือนพระเจ้าบอกผู้คนให้ได้รู้ว่า พระองค์ทรงมีเวลาให้กับทุกคนในเวลานี้ข่าวประเสริฐเรื่องของความรอดแผ่นดินของพระเจ้าถูกประกาศออกไป พระองค์ทรงให้เวลาให้โอกาสกับผู้คนจำนวนมากที่จะมารู้จักกับพระองค์แล้วก็ได้รับความยุติธรรม วันสุดท้ายพระองค์ก็จะ พิพากษาด้วยความเที่ยงธรรม ด้วยความเที่ยงธรรมพี่น้องครับพระเจ้าทรงยุติธรรมพระองค์ทรงให้เวลาในวันนี้ข่าวประเสริฐที่กำลังถูกประกาศออกไปผู้คนได้ยินได้ฟัง พระองค์ทรงให้พวกเขาตัดสินใจด้วยพวกเขาเองว่าจะเลือก ทางที่ ปลอดภัย ไม่ต้องถูกพิพากษาไม่ต้องทุกข์ทรมานนรกหรือจะเลือก ถูกพิพากษาร่วมกับซาตานวิญญาณชั่วและก็ทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกชั่วกัปชั่วกาลนี่คือความเที่ยงธรรมความยุติธรรมที่พระเจ้ามอบให้กับทุกๆคนในข้อที่สามบอกว่าเมื่อแผ่นดินโลกโคลงเคลงพร้อมทั้งชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนั้นผู้ที่รักษาบรรดาเสาหานของมัน ไว้ให้มั่นอยู่คือเราเองพระเจ้าทรงเป็นผู้ ผู้ผู้อยู่เหนือธรรมชาตินะผู้ควบคุม หลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเกิดแผ่นดินไหวทำไมเกิดน้ำทะเลลด น้ำทะเล เหือดแห้งไป สงสัยมีคำถาม แต่ผู้ที่อยู่ในทางของพระเจ้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า เพียงผู้เดียว เอเมนนะครับเมื่อเราอยู่ในความเชื่ออยู่ในพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นเอเมน และในข้อที่สี่ ได้พูดว่า คำที่ถามว่า เราพูดกับคนโอ้อวดว่าอย่าโอ้อวดและ กับคนอธรรมว่าอย่ายกเขาของเจ้าขึ้น พี่น้องประชากรของพระเจ้าประกาศแล้วก็บอกกับคนทั่วๆไป และพระเจ้าก็บอกกับผู้คนว่าอย่ายกตัวขึ้นอย่าหยิ่งผยองอย่าเชื่อมั่นในความสามารถความรู้ความเข้าใจกำลังของความเป็นมนุษย์เพราะว่ามันจำกัด นะเขาที่นี่ก็คือสิทธิอำนาจหรือกำลัง อย่ายกขึ้น อย่ายกเขาของเจ้าขึ้นให้สูงหรือพูดจาอย่างยโสเพราะการยกขึ้นสูงนั้นไม่ได้มาจากทิศตะวันออกหรือมาจากทิศตะวันตกหรือมาจากถิ่นทุรกันดารแต่เป็นพระเจ้าผู้พิพากษาทรงให้คนหนึ่งลงและทรงให้คนหนึ่ง ถูกยกขึ้น พระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ยกขึ้นหรือเป็นผู้ ทำลายลง คนที่ยกตัวขึ้นหยิ่งยโสวันหนึ่งพระเจ้าจะ ทำให้เขา ถูกเหยียดลง เราไม่สามารถที่จะยกตัวหรือให้เขาเรียกว่าหยิ่งยโสทะนงตนด้วยด้วยกำลังของเราได้ พระเจ้าจะพิพากษาอย่างยุติธรรม นะไม่ได้มาจากคนไม่ได้มาจากมนุษย์ไม่ได้จากมาจากประเทศหรือองค์กรหน่วยงานใดๆเนี่ยไม่เนี่ยไม่ได้มาจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกแต่มาจากพระเจ้า เอเมนนะครับพระเจ้าเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ควบคุมข้อที่แปดบอกว่าเพราะในพระหัตถ์ของพระยาเวห์มีจอกใบหนึ่งมีเหล้าองุ่นเป็นฟอง พระองค์ทรงเทจอก จากจอกนั้น และคนอธรรมทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกจะดื่ม หมดทั้งตะกอนแน่ทีเดียวจอกในที่นี้คือการพิพากษา จอกในที่นี้คือสถานการณ์ที่จะทำให้ผู้คนเนี่ย ไม่เข้าใจ งง ตั้งตัวไม่ติดนะเหมือนกับเหล้าองุ่นเหมือนกับคนดื่มเหล้าเนี่ยส่วนเซเมาไม่รู้เรื่องนะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นพูดถึงเป็นการพิพากษาในวันสุดท้ายพระองค์จะพิพากษาพระองค์จะให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและคนอธรรมจะดื่ม ถ้วยนี้จอกนี้แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าว่าจะดื่มหมดทั้งตะกอนแน่ทีเดียวก็คือจะเป็นการพิพากษาที่ครบถ้วนจะเป็นการพิพากษาที่คนอธรรมจะต้องรับผลตรงนั้นเนี่ย ไม่มีแม้แต่ เล็กน้อยเลยคือทั้งตะกอนเนี่ยกินกินหมดทั้งถ้วยก็คือ ถูกพิพากษา แบบ ทุก ทุกข้อหา ทุกเรื่องทุกประการจนหมดเลยนะครับข้าแต่พระเจ้านะขออภัยครับแต่ข้าพเจ้าจะประร้องเป็นนิจ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของยาโคบยาโคบก็คืออิสราเอลพระเจ้าของอิสราเอลคือพระเจ้าของเรา เราจะแต่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าผู้ชอบธรรมด้วยความเชื่อจะสรรเสริญพระเจ้าจะ โมทนาขอบพระคุณพระองค์ จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ในข้อที่สิบว่าพระเจ้าตรัสว่าเราจะตัดเขาทุกเขาของคนอธรรมออก แต่บรรดาเขาของผู้ชอบธรรมพระองค์จะ พระองค์จะยกขึ้น เขาเขาทุกเขาของคนชอบธรรมจะถูกยกขึ้น พระเจ้าจะยกประชากรของพระองค์ และคนที่เย่อหยิ่งคนที่ทะนงตนคนที่เป็นคนอธรรมไม่เชื่อ ในพระเยซูคริสต์ก็จะถูกตัดลงในเวลานั้นพี่น้องมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าคุณใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรา ยิ่งพยองหรือเปล่า เราทะนงตนหรือเปล่า เรายกตัวเองขึ้นหรือเปล่า พี่น้องครับผมเชื่อว่าพี่น้องมีคำตอบในชีวิตของพี่น้องเองว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนที่ผ่านมา และเราจะได้รับความยุติธรรมในวันสุดท้ายได้อย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนในวันสุดท้ายวันสิ้นโลกวันที่โลกใบนี้จะถูกพิพากษาวันที่โลกใบนี้จะจบลงหรือวันที่จะต้องจากโลกนี้ไป ทุกคน ไม่ต้องการไปบึงไฟนรกอย่างแน่นอน และทุกคนต้องการความยุติธรรม ในชีวิต เอเมนไหมครับ ทุกคนต้องการไปสู่แผ่นดินของพระเจ้า แล้วก็คนหลายๆคนก็ยังคิดถึงภพภูมินะจริงๆแล้ว มันไม่มีมันมีเพียงแค่นรกแล้วก็สวรรค์แล้วก็ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาผู้ที่เชื่อก็จะไปอยู่ในเบืองบรมสุขเกษมเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ถูกเตรียมไว้แล้วก็เมื่อพระเยซูคริสต์มาก็จะถูกรับไปแผ่นดินสวรรค์กันทั้งหมดเลยแต่ผู้ที่ไม่เชื่อก็จะไปอยู่ใน แดนมรณาหรือแดนคนตาย รอความทุกข์ทรมานชั่วกัปชั่วกาลที่จะเกิดขึ้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา เราจะได้รับความยุติธรรมในสุดท้ายได้อย่างไรก็ด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ดำเนินในความเชื่อดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระเยซูอ่านพระคำของพระองค์ทำตามพระคำของพระองค์ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าบอกคนรอบข้างให้ได้ รู้ว่าวันหนึ่งโลกใบนี้จะถูกพิพากษา วันหนึ่งพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาและพิพากษาโลกใบนี้เราดำเนินชีวิตแบบนี้เราก็จะได้รับความยุติธรรมในวันสุดท้าย เอเมนไหมครับจะบอกคนรอบข้างให้มาถึงพระคริสต์เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกพิพากษาได้อย่างไรผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการถูกพิพากษาในบึงไฟนรกและเราจะบอกให้เขามาเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงจะเป็นผู้พิพากษาโลกในวันสุดท้ายเราจะให้เขามาเชื่อเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือยืนหยัดในความเชื่อประกาศความเชื่อดำเนินชีวิตในความเชื่อ แล้วเมื่อเราผ่านสถานการณ์ต่างๆเราไม่วุ่นวายเราไม่วิตกกังวลเราไม่เป็นทุกข์ กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเรายังมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี และเราก็มีความเชื่อแล้วก็มั่นใจในวันสุดท้ายที่เราได้ไปอยู่กับพระเจ้าเมื่อคนรอบข้างเขาเห็นชีวิตของเราเป็นแบบนี้วันนั้นวันหนึ่งที่เขาเปิดใจเราก็มีโอกาสที่จะประกาศพระเยซูคริสต์แล้วก็เป็นพยานเรื่องราวของ พระองค์ให้กับเขาเมื่อเขาเปิดใจเขาก็จะได้มีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่าง อิสรภาพจาก ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะไม่ต้องถูกพิพากษาไปกับโลกใบนี้ในวันสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราช่วยเราแล้วก็ให้เราได้ อยู่ในความเชื่อตลอดไป เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป